เชิญสู่ เป็นบุรุษ สุดแผ่นดิน เอยองค์มินทรา พระราชา ตองอู เอย ผู้ยิ่งใหญ่
นันทวดีเคียงข้างเอ้ยไม่ห่างไกล เลขา ผู้ทรงชัย เอ้ยเจ้าจันทรา
ท่านผู้ชมครับ ความสวยงามด้านหน้าเวทีครับจากหนึ่งพระเอกและสองนางเอกครับเบิร์ดเดย์ ศรทอง พรเพ็ญ นาจพินิจและ นางเอก ชื่ออะไรวะ ดารารัตน์ เลิศพร นะครับช้าบ้างไวบ้างกราบขอประทานอภัยครับเพื่อความสวยงามและอรรถรสในท้องเรื่อง แล้วออกมาข้างนอกกันหมดใครเฝ้าของข้างหลังก็ไม่รู้ อ๋อนพรัตน์เฝ้าอยู่ ตาก็ไม่ค่อยดีจะทันขโมยไหมนะ
มึงก็ไปว่าเขา เขาทันเขาวิ่งไว
อ๋อ
วันนี้มาในชุดสีชมพูหวานแหววเลย3 คน หวานมาก
ทหารใครฉีดยุงเนี่ย กูบอกแล้วให้เล่นที่เบสก็ไม่เชื่อ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ออกมาหมดจริงว่ะ ไม่เหลือใครแน่สวัสดีจ้า
ถวายบังคมเพคะ
โถพวกคุณยังเรียบร้อยอยู่อีก
เกล้าหม่อมฉัน
โอ้โหทุกคนนอบน้อมเลย
ขอถวายความเคารพ ต่อองค์มินทา
โอ้โห
ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินตองโอ
ไอ้นี่
เจริญสุขเถิด
ยังไหวเป็นสส
ราชภูมิมังสินทู ข้าพเจ้า องค์กษัตริย์มินทรา ผู้เป็นกษัตริย์ ปกครองหน้าแผ่นดินรามันประเทศ มีพระมเหสี ก็คือนันทวดี มีจันทรา เป็นพระคณิษฐา
เบิร์ดเดย์รับรางวัลด้วยจ้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะแม่นะ แล้วนะเดี๋ยวให้ตีดิ
คุณแม่ด้วย
ให้เขารับรางวัลกันไปก่อน ขอบพระคุณนะแม่นะ ให้รางวัลกันมานะครับ
คุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ยังไงใครให้แบงค์อะไรผมมาก็กรุณาติ๊ก